เอาแล้วครับ เอาแล้ว โดนครับ รุ่นนี้ปลาเกลือได้นะ คันเป็นคันใหม่นะครับ ซื้อมาใหม่นะครับ มันหักดูหมดเล่นคันเวทหนักๆเหมือนเก่านะครับ กินข้างหน้านี่เลย นึกว่าจะไม่กิน นึกว่าจะไม่กิน อยู่ข้างหน้านี่เลย อุ้ย ใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้โห มาแล้วครับ ต้องเจอของใหญ่ครับ ใหญ่เติบ ใหญ่เติบ ตัวนี้ใหญ่เติบ ครับผมสวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Roklankhankong นะครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่อ่างบ้านป้องนะครับ อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ ได้ยินข่าว FC นะครับ ทักมาบอกในแชท ในคอมเมนต์นะครับ ว่าอ่างบ้านป้องเนี่ย คอกเริ่มออกละ คอกชะโดนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มาเจาะจงจะเอาคอกนะครับ เดี๋ยวเจอปลาป่าก็เอาปลาป่า ปลาคอกก็เอาปลาคอกนะครับ มาดูว่าทริปนี้จะมีผลงานมาฝากกันยังไงบ้างนะครับ ค่อนข้างลมครับ ตอนนี้มาบ่ายโมงแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะลมทีเดียว อ่ะ ติดตามรับชมกันดูครับ ตะขอกลมระบวยนะครับ จะทำผลงานให้พี่น้องได้รับชมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปคุยกันครับ มีอาการเฮ้ย มีอาการครับ ตามมาบ่กัดครับ ลมครับพี่น้อง ลมครับลมเนี่ย อ่างบ้านป้องนี่ ไม่ลมก็แมงครับ <laughs> มีสองอย่างที่น่ารำคาญมาก แมงเยอะมาก พวกแมงหวี่นะครับ คอยตอมตาให้รำคาญใจอะ แล้วก็ลมนี่ โอ้โห คักอีหลีครับลมเนี่ย โอ้ย 5 โมงแลงแล้วครับ ปลาบ่ค่อยกัดเลยครับ กัดไปตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับ แต่ก็บ่ได้ถ่ายไว้นะครับ จั่งใดนอคลิปนี้ <laughs> ได้ผลงานบ่ครับพี่น้อง มันจะได้ผลงานบ่ล่ะ 5 โมงแลงแล้วครับ ไป เข้าหาผลงานครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมมีคลิปให้พี่น้องได้รับชมนะครับเนาะ เมื่อยครับ ตั้งแต่บ่ายโมงแล้วครับ 4 ชั่วโมงแล้วนะครับ ไม่มีผลงานเลยนะครับ ไป ลุยต่อครับ ครับ อ่ะ นี่ครับ แต้มแรก กัดตอนแบตหมดพอดีนะครับ โอ้ย ฮาโว้ย อ่ะ ซีโอแบบไม่มีตะกั่วนะครับ เพิ่งมากินตอน 5 โมงกว่านะครับ แต้มแรกนะ โอเค ไป เดี๋ยวรอแบตชาร์จให้มันเกิน 20% ก่อนนะครับ ภาพมันจะได้ไม่สะดุดนะครับเนาะ ไป ลุยต่อครับพี่น้องครับ แต้มแรกมากครับ มันหมานคันเบ็ดใหม่ผม ตัวเล็ก ตัวเล็ก สองไม้สองตัว เอาแล้วครับ เอาแล้ว คายหรือเปล่า โดนครับ โดนครับ อีป๊อก อีป๊อก รุ่นเดียวกัน อีปอกเขาเล่นงานครับพี่น้องครับ เพิ่งมากินตอน5 โมงกว่านะครับ นะครับ รุ่นนี้ปลาเกลือได้นะ คันเป็นคันใหม่นะครับซื้อมาใหม่นะครับ มันหักดูหดเล่นขั้นเวทหนักๆเหมือนเก่านะครับ เป็นคันของอาชิโน่นะครับ วอร์มวันนะครับ7 ฟุตท่อนเดียวนะครับ เวทอยู่ที่ 12-25 นะครับ รอก G-Max เบอร์ 2005 เหมือนเดิม นะครับตะขอคลมบวย CO แบบไม่มีตะกั่ว อ่ะเก็บไว้ทำปลาเกลือครับผมลุยต่อครับ ล่มมัดมือเลยครับพี่น้องครับ ไม่หยุดเลยนะครับทั้งวันเลย นี่ครับอุปสรรคป่ามันบ่ค่อยกัดครับ กัดอยู่ครับ แต่เป็นป่าปอกนะครับป่าใหญ่ยังบ่เข้านะครับ เป็น ปลาปอกเหมือนเดิม ผมก็ว่าจะบ่กัดแล้วนะครับเนาะ ก็ยังกัดอยู่นะครับขอโทษนะครับที่ คลิปอาจจะสะดุดหน่อยเพราะว่าชาร์จแบตไปด้วยนะครับ มากัดเอาตอน5 โมงแลงครับพี่น้องครับ ตอนบ่ายๆนี่บ่เอาเลย นะครับรุ่นเดียวกันหมดนะครับจะเป็นรุ่นนี้ครับรุ่นปลาเกลือ นะครับปลาแดดเดียวนะครับ แล่แบะออกมานี่สวยเลยนะครับ อ่ะเอาไว้ทอดนะครับ3 ตัวแล้ว นะครับอ่ะมันหมานลุยกันต่อตะขอคนละบัวยังใช้ CO แบบไม่มีตะกั่วอยู่นะครับไป เงี้ยวเงี้ยวไปครับพี่น้องครับ กินต่อเนื่องเลยนะครับ ต่อเนื่องเลยครับ มีหลุดครับ เหลือแต่ใส่ไงครับยังเขามากัดนะครับเนาะ ยังเป็นรุ่นปอกอยู่นะครับกัดเรื่อยๆนะครับ กัดแบบต่อเนื่องเลยครับ สงสัยอยู่เป็นหมูนะครับเนาะ ชักหายแล้วครับ กินแป๊บเดียวกินเอากินเอาแล้วก็หายแล้วครับตอนนี้ น่าจะได้เปลี่ยนจุดแล้วล่ะครับ กินข้างหน้านี่เลย นึกว่าจะไม่กิน นึกว่าจะไม่กิน เอาอยู่เหรอ เอาอยู่เหรอ เกือบจะย้ายจุดแล้วนะครับ เมื่อกี้เพราะว่ามันหายไปเลยนะครับ ตีกันประมาณสัก 10-20 นาทีไม่กินเลย นะครับ นี่ครับทะลุเพดานบนเลยนะครับนี่ แข็งคมทนอึดตะขอคมระบวย 4O ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมลุยต่อครับใกล้จะค่ำแล้ว ออกอยู่ข้างนอก ออกอยู่ข้างนอกไกลๆนู่นนะครับ แดดล่มล่มตกนะครับล่มเริ่มนิ่งแล้วนะครับ หายไปอีกแล้วครับพี่น้องครับ สงสัยต้องได้ย้ายจุดอีกแล้วครับตอนนี้ มันหายไปเลยนะครับไม่กัดเลย เราลองดูอีก ไม่กัดก็ย้าย เดี๋ยวจะค่ำก่อนนะครับเนาะเพราะว่าผมมีเวลาจำกัดครับ ขับรถมาไกลนะครับ จากเชียงราย ถึงอำเภอเทิงนี่ก็น่าจะ60 กิโลครับไปกลับ120 กิโลนะครับ ต้องรีบเข้างานครับ ไป เดี๋ยวย้ายจุดกันครับพี่น้องครับ เผื่อมันจะดีขึ้นนะครับเนาะ เผื่อที่เจอไซส์ใหญ่มั่งนะ ไปย้ายย้ายย้าย อุ้ย ใหญ่เลยครับตัวนี้ กัดไม่โดนครับ โอ้โห มาแล้วครับต้องเจอของใหญ่ครับ <laughs> ตามมาอยู่ โอ้ย กัดไม่โดน ใหญ่เติบ ใหญ่เติบ ตัวนี้ใหญ่เติบ <laughs> อื้อหือ อยู่ข้างหน้านี่เลย โอ้โห ไม่กัด โอ้ย มากัดข้างหน้า ให้แน่เด้อ สิได้บ่ต้องเยอะในป่า <laughs> หายไปเลยครับพี่น้องครับ กินครั้งหนึ่งแล้วก็ตามมาอีกครั้งหนึ่ง หายไปเลย สงสัยหมดเวลามั้งครับ เอ้า ผมก็หมดเวลาคือกันครับ <laughs> โอ้โห เสียดายครับ ฝากรอยแค้นรอยคาใจไว้ครับ โอ้โห ตัวนี้ ใหญ่ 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 ตัวนี้ใหญ่ครับ โอเคครับพี่น้องครับ ทริปนี้ก็คงจะมีปลาป๊อกมาฝากแค่สามสี่ตัว แล้วก็เนี่ยครับ ตัวใหญ่นะครับ มันคาใจมากๆเลยนะครับ โอ้โห กัดกลางป่าหญ้าป้องเลย ต้ม แล้วก็แล่นตามมาอีก <laughs> บ่กัดครับ อยู่กลางนี่ มันต้องมีล้างแค้น มันต้องมีเฮ็ดให้หายข้องใจแน่นอนทริปหน้านะครับเนาะ เอา โอเคครับ วันนี้มาลองหมานคันใหม่นะครับ อาชิโน่นะครับผม 7 ฟุตนะครับ เวทก็อยู่ที่ 12-25 เหมือนเดิม เอาอย่างแข็งโป๊กเลย เวท 12-25 นี่ ผมว่าแข็งกว่ายี่ห้ออื่นด้วยซ้ำนะครับนี่ อ่ะ โอเค ถือว่าได้ลองหมานนะครับผม เวทนี่รับรองว่าอัดกระจายนะครับ งัดควายตายเป็นโตๆเลยนะครับ โอเค ได้ลองหมานอยู่ หมานคันเบ็ดใหม่นะครับ เอา ทริปหน้าติดตามกันใหม่ครับพี่น้องครับ ว่าจะมีผลงานมาฝากกันตัวใหญ่ๆบ้างไหมนะครับ ทริปนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ผมต้องฟ้าวเข้างานแล้วครับพี่น้องครับ บ่ฮู้จะทันหรือบ่ทันนะครับ เพราะว่าต้องเข้างานเร็วนะครับ <laughs> ตอนนี้ทุ่มแล้วนะครับ โอ้โห ขับรถไปอีกประมาณชั่วโมงกว่าเนาะ โอเคครับ ยังไงก็ฝากแชร์ ฝากไลค์ ฝาก Subscribe ช่อง Roklankhankong ด้วยนะครับ แมตช์หน้าเจอกันที่ไหนนะครับ Subscribe ไว้ ติดตามกันไว้นะครับเนาะ วันนี้ลำลากันไปก่อนครับพี่น้องครับ ออกหมายทุกครั้ง ขอให้ทุกท่าน Roklankhankong ทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ See you แก้แค้นไหมครับ